Rocker.
Rocker ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักที่อุดหนุนนะครับ ได้น้ำยามานะครับเดี๋ยวทดสอบว่ามันดีจริงหรือเปล่าผมก็ซื้อมาใช้นะครับดูที่ว่าขัดแล้วมันจะขาวหรือเปล่าวิธีการเขาบอกว่า ใช้ยังไงเนี่ย วิธีใช้นะครับมี3ขั้นตอน นะครับก็จะเป็น อันแรกก็พ่นน้ำยาลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ขัดด้วยแปรงนะครับขัดด้วยแปรงจากนั้นก็เช็ดนะครับเช็ดด้วยผ้าแห้งให้สะอาด อันนี้เป็นขั้นตอนที่3นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ดำๆของผมเนี่ยดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง แกะเลยแล้วกัน ผ้าเขาแถมมาให้นะขาวมากขาวมากเลย เช็ดเช็ดเช็ด ใหม่ไหม ดูดีขึ้นดูดีขึ้น ดูด้านนี้แล้วกันนะครับ สวยขึ้นแล้วเราด้านนี้บ้าง รองเท้าเก่านะมันก็หลุดลอกบ้าง อือหือยี่ห้อหลุดแล้ว เห็นไหม เออว่ะ ออกครับเนี่ยอันนี้รองเท้าผมเก่าแล้ว แตกแล้วเห็นไหมก็เลยลองเลย ใหม่ขึ้นทันตา อันนี้ไม่ได้ซักนะครับอันนี้ซักเห็นความแตกต่างใช่ไหมล่ะเห็นไหมครับ แจ๋วเลย ใช้ได้ไหม ดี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 
สะอาดขึ้นเยอะนะครับสะอาดขึ้นเยอะแต่ว่าตรงนี้มันลอกแล้วของผมมันเก่าแล้วแต่ว่าต้องดูแถวนี้เป็นหลักนะครับ เห็นว่าเนี่ยครับมันใสมันต่างกันเนาะ แต่ข้างในดำหน่อยนะครับอย่าไปดูมัน นะครับเห็นไหมครับ Rocker นะครับน้ำยาทำความสะอาดรองเท้าแบบโฟมนะครับ แนะนำเลยนะครับดีแน่นอนนะครับนี่ถ้ารองเท้าผมไม่ใหม่หน่อยนะ ไอ้ตัวเนี้ย ผมว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับอันนี้ลองแล้วครับลองแล้วดีจริง Rocker Premium Cream Cleaning Solution นะครับเป็นน้ำยา ทำความสะอาดรองเท้านะครับ ราคาไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทใช้ได้จริงนะครับลองดู คุ้มค่าเงินแน่นอนผมรับรองครับผมลองแล้วเห็นไหม แค่ดูตราไนกี้ก็รู้แล้วเห็นไหมครับ